เจฟนะเว้ย EP นี้เราใส่เสื้อหนาวนี้เราก็ต้องอยู่งานแข่งรถ drag SUDTEEN สวัสดีครับเจฟนะเว้ย EP นี้เราใส่เสื้อหนาวนี้เราก็ต้องอยู่งานแข่งรถ drag SUDTEEN Harley-Davidson นะครับผมนี่เราก็อยู่ที่ซุ้ม Immortal นะครับ ซุ้มของเรานั่นเองซุ้มก็เต็นท์แหละผมผมเรียกซุ้มนะครับ อันนี้คือเต็นท์ Immortal นะครับ ทีมแข่งของคลับ Immortal ผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศโดยรอบอันนี้ก็เป็นพี่ๆ Downtown นะครับ บูธอลังการมากเลย นี่นะครับเราก็มาดูบูธพี่ๆชิคาโน่นะครับ วันนี้พี่เอามาลงแข่งไหมครับพี่
เอ่อชิคาโน่ครับ
ผมติดตามพี่อยู่ผม
อ๋อขอบครับ
นั่งดูดูคลิปพี่อยู่
ครับชิคาโน่ครับ
อันนี้ก็
รุ่นชิคาโน่ครับ
รุ่นชิคาโน่นะครับ
ครับ
สาวกชิคาโน่เม็กซิกันนะครับผมผมติดตามพี่ตั้งแต่ใน
ครับผมใช่ครับผม
Facebook แล้วพี่รับน้องพี่รับน้องอะไรเฟียชอบความแก๊งเม็กซิกัน
ขอบคุณครับ ครับผม
ผมมากนะครับพี่ที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ยินดีที่เรารู้จักครับครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ผมเข้าไปดูไปให้กำลังใจพี่ไม่ชอบครับผมสลิงเอ็มคาร์บอนครับผมคาร์บอนที่ผมใส่ในรถผมนะครับ
โอเคครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ เอารถมาแข่งมาครับคุณ
เอามาครับผม เดี๋ยวรอลงรุ่น
อันนี้
Touring M8 ครับ
ขายของดีกว่าเราไม่สนใจหรอกอ่ะเรามีอะไรขายบ้าง
ครับ เอามีบางคนหลังบางคนบางคนหน้า
อันนี้ของ RGSG บางคนหลัง
อ่าใช่
RGSG บางคนหน้า
ใช่
RG อันนี้มีตัวสั้นกับตัวยาวให้เลย
ใช่
แล้วก็มีครอบถังผมใส่หมดแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ไม่ใส่ก็คืออันนี้ครอบโช้คใช่ไหม
ใช่ครอบโชคครับ ใช่ครับ
ถ้าใส่โช้คหัวกลับก็ใส่ได้
ใส่ได้ครับใส่ได้เลย
อันนี้ก็คืออันไหนที่มาใหม่นี่นะ
อันนี้แต่ครับ
แล้วอันนี้
คิวตัวสั้นสุดเลยตัวนี้ใส่สำหรับเอ่อรถไกด์ครับรถไกด์
ก็คือสั้นแค่เนี้ย
ใช่ครับจะจะซิ่งๆหน่อยฮะอ่าใส่อยู่ด้านหน้าครับอยู่ตรงบูธดาวทาวครับ
ใส่มาเป็นไงอ่ะ รถปูใส่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูนะ อันนี้ที่เพิ่งมาใหม่เลยขาจับ อันนี้ขาจับพร้อมไฟบาจานี่เท่าไหร่
ทั้งชุดนี่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สวยจัดเลยนะครับ ดูงาน CNC ดูใกล้ๆ นี่คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก โอเค เดี๋ยวผมขึ้นเพจปูไว้ให้นะครับสลิกเอ็มนะครับ คาร์บอนที่เนียนนะครับ แล้วก็การันตีเลยว่าใช้กันทุกลำเลยนะครับ รถ ใครที่อยากได้คาร์บอน Harley นะครับ ไม่รู้เอาที่ไหนนะครับ นี่เลยปุ๊นะครับผม เดี๋ยวจัดให้ อันนี้ก็อินเดียน อันนี้มันเป็นรุ่นอะไรนะครับพี่
อ่า Cheap Bobber Dark Horse ครับ
มันกี่ซีซีครับ
พันแปดเก้าสิบครับ เท่ากับหนึ่งร้อยสิบหก cubic
หนึ่งร้อยสิบหก
ใช่ครับ
ก็เท่ากับตัว Harley ร้อยสิบเจ็ด cubic
ครับ
ผมชอบความดิจิตอลมาดูนี่ สวยมากเลยอะ
อันนี้ดูแผนที่ดูอะไรได้หมดเลย
มันกดที่ touch screen เหรอ เฮ้ยนี่อ่ะโอ้ยบอกค่าหมดเลย
แล้วก็จะจะมีโหมดด้วยนะครับ Sport Standard แล้วก็ Tour Sport ก็จะพุ่งเลย
เพิ่งเคยเห็นอินเดียนนะเนี่ยว่า สวยอ่ะ
ครับ
อันนี้คันเท่าไหร่ครับพี่สอบถามหน่อย
อ่าหนึ่งล้านสองแสนครับ
คือถ้าใครขับ Harley แล้วเบื่อ Harley ก็แวะอินเดียนได้
ใช่เป็น เป็นอีก
choice หนึ่ง
ใช่
มันนุ่มนวลไหม
นุ่มครับเรื่องระบบโช้คลองขี่ได้นะครับ ไปลองไหมครับ
เดี๋ยวลองได้ ครับผมเราก็มาถึงบูธเสื้อผ้าแล้วนะครับใครครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย คนดังมา
คุณแก้ว TBR
คนดังมาระดับดีเจ
เล่น stunt โชว์เยาวราชเท่สุด
เจ็บเลย
ๆ ไปเลย วันนี้เอาอะไรมาขายบ้างครับผม
วันนี้น้องเปิดเอา Dixon มาแล้วก็เสื้อสำนักแต่ง Harley ในเมืองนอกเยอะแยะมากมายเลย
งั้นขอดูหน่อยนะ นี่ดีกว่าอันนี้
ได้เลย ยังรอตรงรุ่นตัวนี้หายากนะ
ตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นตรงรุ่น
หมดเร็วมาก นี่นี่นี่จะบอกให้ว่าใบเนี้ยหมดภายใน 2 นาที พี่เชื่อป่ะอเมริกา
เบอร์
จริง
ทำไมอ่ะเขาผลิตไม่ทันหรือว่าเน็ตมันหลุด
เออเน็ตหลุดหยอกหยอกหยอก
ก็มีอะไรขายบ้างมีเห็นมีถุงมือด้วย มีครบเลยถ้าใครชอบ
ใช่
Dixon นี่มีหมดเลยนะครับแค่เอามาขายหมดเลย
แล้ว
มียันรองเท้าเฟมัสแล้วก็รับรับกดเสื้อด้วยปะ
รับกดด้วย รับ pre-order ด้วย เอาง่ายๆว่าทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับแฟชั่น ผมมามีหมดเลย
ในเพจ TBR
ในเพจ TPR มีหมดเลย
Channel
สามารถ pre-order ได้
สามารถเฮ้ยพี่ผมชอบรุ่นเนี้ยพี่กดให้ผมหน่อย
ได้เลย
ให้ไปหารุ่นมาได้หมด
ได้เลยตัวหายากๆก็มี
ไม่ว่าเสื้อเสื้ออะไรก็แล้วแต่ อันนี้โดนเลยนะใบหนึ่งเดี๋ยวโดนอื่นก่อน
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เฮ้ย คนคนนี้มาทีไรนะครับ
ได้เลย
ไม่เคยกลับไปมือเปล่าเสมอ
ได้ไหมครับคุณผู้ชม อ่า
นี่คือ Dixon X Slayer
วง
วง Slayer นี่เป็นวงล็อกใช่ไหมพี่
วงรุ่น ใช่ วงเก้าศูนย์
วงล็อก 90
เฮ้ย ตัวนี้อะอะไรอะ
อันนี้คือได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไปยืนที่เยาวราชแล้วมันเป็นข่าว
หรอ ดังมากเลยนะคนนั้นอ่ะ
ไม่รู้ดังหรือเปล่า แต่ว่าเราได้ได้แรงบันดาลใจมาจากเขาเราก็เลยเอามาทำเสื้อ เขียนว่า Harley is gone ก็คือแบบ Harley กูไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว Harley กูไปแล้ว
ไปแล้วเออดี เอาสองอย่างเอาสามเอาสามอย่างเนี้ย
อ่า ด้านล่างเนี่ยมันเขียนว่า lust of adrenaline หมายถึงว่าแบบคึกคะนอง
แต่สุแต่สวยนะ เนื้อผ้าดีนะครับ ราคาเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ได้ถามสักอย่างเลยซื้อซื้อซื้อเนี่ยอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบโอเคจบไปหนึ่งอย่าง
490 พี่ซื้อไม่เคยถามราคาอยู่แล้ว หยิบใส่อย่างเดียว
อันเนี้ย
ตัวนี้ 2,009
เดี๋ยวราคาหลังมานะค่อยคุยกัน อันนี้ราคาหน้าละหน้าหน้าหน้าคลิป
ราคาหน้าร้าน ราคาหลัง
อ่าหมวกหมวกหมวก
พันสามพอ
เขาเรียกว่ารับครับ
เอาหมด
เอาหมดเลยแท้ปลาหรอก
เดินไปเดินมา
ชอบขี้เกียจสั่งแล้วมันรอนาน
ผมถาม ผมถามจริงเหรอพี่ พี่เดินไปครบทุกบูธอะพี่ต้องมีหมดเป็นแสนนะถ้าพี่เดินหยิบขนาดเนี้ย
โอ้ไม่ได้หยิบเลยนะเดินดูเดินซื้อของมึงคนเดียวเลยนะเพราะว่า
จริงเหรอ
ดวงอื่นแล้วหนักแต่ละอันอะ
งั้นนะพี่เอานี่ไปด้วยเลย พูดถูกใจ
เอาอะไรกัน เอาอะไรวะ มีอะไรแถมเหรอ
เอาติ๊กเกอร์ไป เอาไปติดตู้เย็น
เฮ้ยก็ดี
นี่เขาแถมติ๊กเกอร์ด้วยนะนี่สวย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 
ขอให้ตากล้องด้วย เดี๋ยวก็
เฮ้ย พี่เจฟมั้งทีกิ่งมันต้องมีพิเศษกว่านั้นปะวะ
เฮ้ยมันใจดีจังวะช่วงนี้
ไม่ได้หรอก
อ่ะพี่อะไรแก้วอะไรให้พี่ เฮ้ยมึงให้รองเท้าเฟมัสเลยเหรอ
พี่นัทเฟมัสขายเท่าไหร่ครับพันสองขอแปดร้อยได้ไหม ได้ไหมพี่เจฟผมผมขอ เอาไปเลยแปดร้อยเอาไป
เอาแปดร้อยก็แปดร้อยอ่ะ มึงบังคับกูซื้อกูก็ซื้ออ่ะแปดร้อยอ่ะซื้ออ่ะ ไอ้ป๊อกเงามาเนี่ย ไม่ได้คูน้องมันรอได้เอง
ปกติไม่ถามราคาอยู่แล้วพี่ เฮ้ยเนี่ยเอานี่นี่นี่
ไม่นี่ก็ซื้อดิกซอนไปแล้วไงสเลเยอร์แล้วก็ซื้อหมวกรองเท้ามีกล่องมะเนี่ยแปดร้อยได้กล่องมะเนี่ยแปดร้อยได้กล่องมะเนี่ย
พี่มีกล่องไหม
ไม่มีกล่อง ต่อเยอะเกินไม่ให้กล่องเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยวโอนก่อน สวัสดีครับพี่แม็ก อันนี้คือพี่แม็ก พี่แม็กมอเตอร์เฮดนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
พี่แม็กมอเตอร์เฮดก็คือร้านรถพี่แม็กมอเตอร์เฮดนั่นเองนะครับ ถ้าอยากได้ Harley
ได้เลยติดต่อมาได้เลย
แล้วถ้าไปหาหญิงอ่ะ
ได้เลยเหมือนกันนะมีทั้งผับทั้งร้าน Harley ครับ
อ่า
ครับ
อยู่ที่ไหนพี่
ขอ ลำลูกกาคลองสองครับ
แม็กมอเตอร์เฮดพี่ว่ามอเตอร์เฮดก็ได้ครับ
ครับ
สนใจรถก็ไปดูที่รถ สนใจหญิงก็ไปดูหญิงได้ด้วยพร้อมกันเลยครับในการซื้อขายรถ
ครับผม เดี๋ยวคืนนี้มีโชว์ด้วยคืนนี้มีโชว์ครับ
โชว์อะไรพี่
โชว์พริตตี้สาวสวยเยอะมาก
ล้างรถ
ก็วันนี้มีโคโยตี้มาเต้นแล้วก็ โชว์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 มีโชว์ติดตามดูแล้วกันนะติดตามนะครับ
โอเค ได้เลยพี่ ขอบคุณมากพี่แม็กครับ
ครับ
ไม่รบกวนแล้วครับ แล้วก็ได้เจอ เอ้า เอ้า นี่เป็นใครครับเนี่ย
ฮะ
อาร์ตี้
สวัสดีครับ
CFM สุพรรณบุรีนะครับผม
ใช่
ซุปเต็นท์อยู่ไหนเนี่ย
แต่ไม่ได้เปิดครับ วันนี้ไม่ได้เปิด เน้นเน้นเข้าร่วมไม่เข้ารอบ
แล้วตอนนี้ สาขาใหม่ ย้ายไปตรงไหนเผื่อคนยังไม่รู้
ใช่ ก็ search ใน Google Map เลยพี่ CFM สุพรรณบุรี ขึ้นเลย
เดี๋ยววันไหนไปไปหาที่ร้านอีกเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเพราะคลิปที่ร้านตอนซื้อเลยพ่อเออไปดู
ได้ได้ ได้ ได้เลยได้เลย
สาขาใหม่ว่าใหญ่กว่าเดิมเป็นไง แล้วก็มีอะไรขายบ้าง
ได้เลยได้เลย
บริการ
ก็มี
ซ่อมบำรุงอะไรบ้าง
มี service แล้วก็ขายอะไหล่ขายรถ แล้วก็มีอาหารกาแฟพร้อมบริการเต็มที่เลย
อันนี้คือในนั้นแล้วนะ
อยู่ในนั้นเลยครับ
เดี๋ยวไปหา โอเคเดินเล่น
ได้เลยครับ
เดี๋ยวกินเหล้ากัน
ได้ได้
เฮ้เราดูบรรยากาศในหน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานในสนามดีกว่าว่า เดือดขนาดไหนกันนะครับ การแข่งรถตอนนี้ ผมเราเจอดาราครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่บอยครับ EP แรกของเราครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับโอ้ยนี่เรือเจ้าพระยาครับเรือเจ้าพระยาไปไหนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ เดี๋ยวจะไปดูน้องหน่อยครับปาเก็ต
ดูน้องหรือดูน้องไง
ดูน้อง ดูน้องอ่าน้องอ๊อฟน้องอ๊อฟฮะอ่า
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป นี่
ครับผม
วิ่งไม่วิ่งรอบดึกใช่ไหมพี่
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนฮะ ดูดูคิวแป๊บ
เมื่อวานได้ข่าวว่าคัดพังวะครับ
อ๋อ มาก็ต้มเลยฮะโทนี่สตาร์ค
นี่นะครับเดี๋ยวกินเหล้ากันดีกว่าเดี๋ยวผมไปเดินเล่นดูงานข้างในก่อน
โอเค โอเค เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราลงหลายลำเลยอะ
ได้พี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม
เราก็ได้เจอเพื่อนๆมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวถือของเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า นี่เราก็เจอเรามาเจอเจ้าของรถ Harley davidson ดำทองนะครับไตลงล่างสุดท้ายครับผมสวัสดีพี่อ้วนครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มานานยังพี่
มานานแล้ว
อันนี้ร่างสุดท้ายแล้วนะ
ร่างสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้สุดๆแล้ว
ทำกี่วันเสร็จเนี่ย
จริงๆอะทำประมาณสองอาทิตย์ แต่เพิ่งเสร็จวันเนี้ยประมาณบ่ายสาม
เออ เครื่องเสร็จเมื่อวาน
เครื่องจะไม่เสร็จ เครื่องไปรอบเดียว
เอาไหนพาไปดูหน่อยพี่
อ่ะ มา
นี่คือยังเครื่องไม่เสร็จเหรอพี่
ยัง
นี่คือรีบสุดๆ
รีบสุดๆนี่ ยังเป็นด่างๆน้อยๆอยู่ แต่ตรงนี้เดี๋ยวตัดเส้นอะไรเพิ่ม คือมันไม่ทันจริงๆไม่ทันเลย
อืม ผมว่าทำสีนี้สวยนะพี่ แผ่น
ก็
อันนี้เป็นทองแผ่นทอง
เป็นทองทองแปะทองเปลวแท้
ทองทอง แปะ ทองเปลวแท้
ทองเปลวแท้นี่ก็เป็นทองเปลวแท้ แล้วนี่ก็เป็นสีมุกธรรมดา แต่ว่าเราตัดตัดพวกเนี้ยตัด
อืม
smoke อะไรเล่นเอาหน่อย
ผมโดนไปเท่าไหร่
ยังไม่ยังไม่ได้เก็บตังค์เลย
แต่สวย
แต่สวย แต่ไม่น่าไม่ไม่น่าแพงเพราะว่าช่างคนนี้โอเค ช่างคนนี้โอเค แล้วก็เขาทำฝีมือดี เจฟอยู่ดีๆเนี่ยอันนี้ผมใช้พู่กันนะ จะไม่ให้มันตรง
อืม อ่าอ่า
จะไม่ให้มันตรงไม่ให้มันทื่อเนี่ย อยากจะปัดอะไรก็ปัด
อืม
เนี่ย อยากจะปัดอะไรก็ปัด
ก็ feel แบบมือ feel มืออะ
มือยังมืออยู่ ยังดิบอยู่
ยังดิบอยู่ OG อยู่
ยังเน้นดิบอยู่ใช่ แต่ว่าทำสีใหม่ทั้งคันเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนกันล้มกันล้มเป็นสแตนเลส
สวย อ๋อ ตอนแรกก็ต้องย้ายสีมาหมดเลย
ย้ายสีใหม่หมดเลยใช่ดำทองหมดเลย
สีดำทองหมด เออ
เหมือนเดิม
แจ๋ว สวยพี่
ยังไม่ใช้อะไรให้มัน ยังไม่ใส่อะไรให้มันเยอะ
แต่ดูแบบดูสะอาดตาเลยนะ
ใช่
สะอาดแบบกับร่างร่างเก่า
ใช่ทอง ไอ้ร่างเก่าเนี่ยมันจะดู racing
เดซซิ่ง
มันจะดูซิ่งซิ่งดูแบบแว้นแว้นอ่ะเด็กแว้นอ่ะเราแต่งทรงเด็กแว้น
เออ
แต่นี่คือ พอดีกลุ่มแล้วอ่ะคือดำทองก็ละคอนเซปต์กลุ่มดำทอง
พอผมเปลี่ยนพอผมเป็นซิ่งแล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยบ้างเลยพี่อารมณ์อะคน
ใช่เรียบหรู
Harley มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปทุกอารมณ์
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนมันจะได้ไม่ไม่เบื่อ
ใช่
ถ้าอย่างเจสเนี่ยทำมาเนี่ยก็คือตอนนี้มันเป็น
มันซิ่งอยู่ ซิ่ง
แนว racing
racing
สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปแนวคุมโทน
ผมไม่เป็นแบบนี้แล้วพี่
อ่า เป็นคุมโทนเป็นแบบ ให้มันดูลึกๆ ให้มันดูนุ่มๆ ดูแล้วไม่เบื่อแต่เนี้ยคือที่ออกแบบมาอย่างเงี้ยก็คือทองเปลวทองแท้อย่างเงี้ย
เออ ดูไม่เบื่อ
มันก็จะมี texture ของมันอยู่แล้วเห็นป่ะ
ใช่ มันเป็นทองอะ texture ของความดิบมันอะ
เนี่ยจะเป็นทองแท้ใช่ ความดิบของทองของมัน แล้วก็เล่นลูกเล่นใส่เข้าไป อย่าไปเยอะมาก ถ้าเยอะมากเดี๋ยวไปไปไม่ถูก
ใช่
อันนี้ด้นสดเลยนะ
ด้นลายสดอะเขียนมือ
เขียนมือด้นลายสดเลยแล้วผมก็ไปที่ร้านช่างเนี่ย แล้วก็ เนี่ยเอาปากกาขีดหน้าเก่าหน้ากากกันสดๆเลย
เออเฟี้ยวว่ะพี่
มันมันมันไม่มีแบบอ่ะ
ที่เอามาจินตนาการ
มันออกมาจินตนาการเพราะว่าอย่างแรกคือ ถ้าจะทำอะไรเนี่ย อย่าไปก๊อป
ใช่
ห้ามก๊อปเด็ดขาดถ้าก๊อปแล้วปิ๋วเลยปิ๋วเลยเสียหมด แล้วก็การล้มนี่ก็อยากนำเสนอเหมือนกัน ไม่มีใครทำ
อันนี้ทำใหม่เหรอ
สแตนเลสทำใหม่ คู่หน้าคู่หลัง จะเป็นสแตนเลสแล้วก็ไปเคลือบเงา
feel ท่อ เหมือนท่อรถปะ
เหมือนท่อรถเลย เกรดเดียวกับท่อรถเลย
เออแต่สวยนะเนี่ย
แล้วเคลือบเงาเพื่อที่จะมาตัดพวกนี้ มันจะได้ไม่จืดมันสะอาดตากันเยอะใช่ใช่
มันสะอาดตาขึ้นเยอะกว่าสะอาดตารถพี่ผมจอดเพราะรถพี่มันจอดตั้งนานแล้วผมดูอยู่
ใช่
มันสะอาดตากว่าอันรอบที่แล้ว อันนี้คือแบบ
คุมโทนไว้
clean คุมโทน feel feel กันนั่งคุมโทน
โทนไว้ ใช่
คารา racing เดี๋ยวผมว่าจะคุมโทนไหมเอ้าพี่แท็กสวัสดีครับเอ้ามาแค่นี้
อันนี้เอ็กต้าเอ็กต้าปะเนี่ยเอ็กต้าปะเนี่ยเอ็กต้าปะเนี่ย
เออ ตาลังเลสอะ
นี่จ้างจ้างมาปะเนี่ย
เอ็กต้าเนี่ย
ก็ตามนั้นไม่มีอะไร
ไม่มีครับผมว่าฝากไปลงร่างทองนะครับร่างมานะครับ
ไม่มีอะไร ใช่ร่างทองร่างทอง
อันนี้ก็พี่ก๊อฟสุดหล่อแล้วครับผม
ใช่ skin ทองคำ
เดี๋ยววันไหนผมไปสัมภาษณ์พี่ก๊อฟที่บ้านดีกว่า
ได้เลยครับได้เลยครับ
เรื่องไดนา
ก็มีแค่ไดนาโรเอสแค่นั้น ไอ้ Touring ก็จบไปแล้ว
ก็ซึ อ่า
ปิดข่าวเอาเป็นไดนาดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมาถามว่าทำไมมันเหลือแค่ไดนาอย่างเดียวดีกว่า
เออเขาเรียกว่าบรรยากาศมันไม่ได้
ใช่
อันนี้แล้วตกลงถามนี่โดนโดนโดนเมื่อวานโดนกระบะตบมาเด็ก
เศรษฐกิจได้กินบี เฮ้ย
เฮ้ย
กระบะฟาดหน้ามา
เอาเรื่องว่ะ
ถ้าดีโดนแบบนี้นะ ไอเด็กคนนั้นเรียบร้อย
แต่สองคนนั้นว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่เต็มที่เลย
อ่ะไปสัมภาษณ์น้องเขาหน่อยว่ามาเป็นไงเคยมางานนี้ไหม
เขาถ่ายอยู่เปล่าขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ชอบ
เคยมางานมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ไหมครับ
ไม่เคย ไม่เคยค่ะงานนี้งานแรกเลย
งานแรก
อันนี้อ่าคนไหนพี่คนไหนน้องเนี่ยครับ
อ่า
นี่พี่ค่ะ
อันนี้เกิดก่อนละกันอันนี้
เกิดก่อนกี่กี่นาที
อ่าเกิดก่อน
เกิดหลัง
เกิดกี่
สี่นาที
แต่อาจจะเกิดทีหลังแล้วเป็นพี่
สี่นาที เหมือนกันมาก สนุกไหมครับ
แฝดไง
รู้แล้วเป็นแฟนแหละแต่ถามเฉย
ใช่ ก็สนุกดีค่ะ พี่ๆ น่ารักด้วย
พี่น่ารักด้วย
พี่พี่น่ารักเอาจะบอกว่าจริงๆแล้วงานมอไซค์เราจะรู้สึกอุ้ยผู้ชายดูแบบว่าแข็งแกร่งเออเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้
เออกลัวนะตอนแรกแบบกลัวมากเลยนะ
คนขับ Harley เขาอบอุ่นใช่ไหมพี่ก๊อฟอบอุ่น เงินอุ่นด้วย โอเคขอบคุณมากนะครับคนสวยสองคนนะครับ นี่นะครับผมนี่ก็คือรถพี่น็อตนะครับ อันนี้รุ่นพี่องค์ผมขอถามหน่อยพี่ อันนี้ลงรุ่นอะไรนะพี่
คนไหนครับ
รถคันนี้รถพี่น็อตอะ
Open Unlimited ครับ
ตอนดึกใช่ไหม
ใช่ครับ
Open Unlimited อันนี้ทำผมไม่รู้จะเรียกว่าไงเปล่าก็คือ open เลย
ใช่ Open เลยครับ
คือน้ำมัน open ทุกอย่างรุ่น open
เป็น nitro หมดเลยครับ
โอ้นี่ในตัวเหรอพี่
ฉีดพัดด้วยครับ
คันนี้รถพี่น็อตฉีดตัดด้วย
ใช่ครับ
ผมว่าจะไปถ่ายอู่พี่ยังไม่ได้ไปถ่ายเลย
ครับ ครับผม
เสร็จยัง
ก็ใกล้ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้
รอ
รอ
น้องรออยู่เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หน่อยเผื่อใครอยากทำ
จัดไปครับ
Harley ไง
ได้เลยครับผม
เพราะว่าคนบางคนเขาไม่รู้ว่า Harley จะหาทำเครื่องที่ไหนแรงๆ
อ๋อ
ทางตรงไง
ได้ครับ
คือว่าอยากซิ่ง
ครับ
เด็กๆอยากซิ่งเราก็นะอาจจะเราได้สอนให้เด็กๆว่าเฮ้ย Harley ก็มีอู่ทำซิ่งนะ
ครับ
อะไรอย่างงี้
ครับ
โอเคเดี๋ยวฝากด้วยนะพี่โอง
ได้ครับผม
เดี๋ยวฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้บุกอู่พี่โองหน่อย
ได้
โอเคขอบคุณพี่โองมากครับผม แล้วก็เจอน้องโรเบิร์ตนะครับผมรีวิวไปบัตรเป็นไงวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ผิดหวังนิดหน่อยครับ
คันพังเหรอ
คลัตช์ลื่นครับผม เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวงานหน้า
วิ่งได้แหละคันลื่น
โอ้สิบสามเลยครับพี่ มันโก่งเลยครับ ไม่ได้ลื่นอย่างเดียวพี่
เอ้ยแต่ไม่ก็เอา feel มาสนุกขำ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 เดี๋ยวพี่เดินหาอะไรเล่นก่อนน้อง
ใช่สนุกสนุกครับพี่ ได้ขอบคุณครับ
สมทรงครับผม
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มา มาดูหญิง หรือมาแข่งรถ หรือมากินเหล้า
มากินเหล้ามากินเหล้า
โอเคมากินเหล้า
เรียกว่ามากินเหล้าปาร์ตี้ดีกว่า
อันนี้สนุกสนานนะวันนี้ดาวเทา
สนุก ใช่ครับใช่อันนี้บูธอันนี้บูธ
ติดกันอิ่มเลยพี่เน่ายาวพี่
ใช่ นี่ไงได้ จอแสงสีเสียงมาจากพี่คนนี้ พี่วิทย์พี่วิทย์พี่วิทย์
พี่วิทย์
ใช่
ผมครับ
ด้วยกัน
อ่ามีคนให้คุยพี่อะ
เฮ้ย เฮ้ย มีคนให้คุยว่ะเฮ้ย มา
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ถอดแมสหน่อยดิ เออ น้องถามอยู่เนี่ย เออ
วันนี้เป็นไงครับผมสนุกไหมพี่
โอ้โหดีมากดีมากครับเจฟ
ดี ผู้หญิง
ของ
งาน
ของ
ถึงอยู่แล้วถึงอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ฝากงานวันที่สามสิบด้วยครับ
อ่าได้พี่
เมสามสิบเมษา
เออไอ้พูดดิ
งานสามสิบเมษาไงงานเนโค
อ่า
งานเนโค
circuit แก่งกระจานสนามแก่งกระจาน circuit
อ๋อ
สนุกแน่นอน
แท็กเลส
ใช่
เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
ถูกต้อง
โอเค เดี๋ยวผมขอรูปงานนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้พี่
ได้ครับเดี๋ยวได้ได้
เดี๋ยวพี่ส่งมาให้ผมเลย
ได้เลยได้ครับ
โอเคพี่
รบกวนหน่อยครับเดี๋ยวผมมาครับ
ได้เลยพี่เดี๋ยวเจอครับสามสิบเมษา
สามสิบเมษาครับผมฝากหน่อยนะครับ
แข่งกระจาย circuit
ถือเหล้าถือน้ำเปล่า
โอเคครับผม
ครับเจ๊ผมครับ
ครับผม เป็นไงครับผมบรรยากาศวันนี้ สายเสื้อหนัง feel เมกา Harley-Davidson นะครับผม วันนี้โคตรมันนะครับ กลุ่มๆ พี่ๆ ทุกๆ คนมากมายเอารถมารวมแข่งกัน สนุกมากๆนะครับผมใครที่ชอบ Harley-Davidson ชอบความเร็วชอบสองล้อ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเจฟนะเว้ยนะครับผม เราจะพาไปดูความสนุก ความมันรถสวยๆความฮาต่างๆ นานานะครับผมในช่องเรานะครับ ฝากด้วยเจฟนะเว้ย